สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน เช้านี้แม่ดาก็มาทำบุญที่วัดนะคะ เป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ คุณแม่เพชรสมรไชยพรนะคะ ที่ซื้อถ้วยจานชามมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนโน้นนะคะ ยังไม่ถวายนะคะ วันนี้ก็จะมาถวายด้วยกันนะคะ
Sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
มุสาเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
Pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุโน ภันเต สังโฆ โหตุ สาธุโน ภันเต สังโฆ โหตุ สาธุโน ภันเต สังโฆ โหตุ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะโห พุทโธ
พระเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
อโห ธัมโม
อโห ธัมโม
พระเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระธรรมข้าเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อโห สังโฆ
อโห สังโฆ
พระเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระสงฆ์ข้าเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
Sudinnaṃ vata me dānaṃ.
Sudinnaṃ vata me dānaṃ.
Āsava.
อาสาวะ
หัง โหตุ
อายาวหัง โหตุ
อนาคเต กาเล
อนาคเต กาเล
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ดังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยินดีในทาน
ยินดีในทาน
การบริจาค
การบริจาค
ได้สำเร็จ
ขอจงได้สำเร็จ
อาสวักขัย
อาสวักขัย
ไป
สิ้นไป
เครื่องดองสันดาน
ดังเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโย โหตุ
ปัจจโย โหตุ
อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
สีละวันตัสสะ
สีละวันตัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
นิ
อิมานิ
ตานิ
ภัตตานิ
ปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหันตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมมหากัง
มาตาปิตุนัง
มาตาปิตุนัง
ทาทินัง
ทาทินัง
ญาตกานัง
ญาตกานัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุผู้ทรงศีล
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ถ้วยชาม
ถ้วยชาม ถ้วยจานชาม ช้อน
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ผู้ทรงศีล
แด่ท่านผู้ทรงศีล
ผู้ทรงศีล
ขอท่านผู้ทรงศีล
จงรับภัตตาหาร
จงรับภัตตาหาร
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
มาแล้ว
ที่ได้น้อมนำมาแล้ว เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
บิดามารดา
มีบิดามารดา
มีบุตรา
บุตรีบุตรา
มีภรรยา
สามีภรรยา
มิตรสหาย
มิตรสหาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่ยังอยู่
ที่ยังอยู่
ล่วงลับไปแล้ว
และล่วงลับไปแล้ว
ตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ให้พ้นเสียจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นเสียจากทุกข์
ถ้าได้สุข
ถ้าได้สุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้าไม่ถึง
ถ้าไม่ถึง
ขอให้เทพยดาเจ้า
ขอให้เทพยดาเจ้า
มีหูทิพย์
ผู้มีหูทิพย์
ตาทิพย์
ตาทิพย์
จงช่วยบอกช่วยนำ
จงช่วยบอกช่วยนำ
ข่าวกุศลผลบุญอันนี้
ข่าวกุศลผลบุญอันนี้
บอกให้รู้
ไปบอกให้รู้
ถ้ารู้แล้ว
ถ้ารู้แล้ว
จงอนุโมทนาสาธุการ
ขอจงอนุโมทนาสาธุการ
พวกข้าทั้งหลายด้วยเถิด
พร้อมพวกข้าทั้งหลายด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
ว่าไง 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 ว่าไงครับ มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนรถเจ้าของนะ ตามมัน แล้วก็ เออ โอ้ หนักอยู่เนาะ
ค่ะ งบ 2,000 คุณแม่ให้มาซื้อ เป็นผู้ใหญ่ใจดี คุณแม่เพชรสมรไชยพร
เออ โอเค มา น้ำมา
ลืมอาหารแมว เตรียมไว้แล้วสองถุง ลืมอาหารแมว ถวายแล้วนะคะ คุณแม่เพชรสมรไชยพรเด้อ อธิษฐานเด้อกับคุณแม่สมร พุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
ที่ถูกข้างนี้มาทาง
ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะหัง สุขิโต โหมิ
อะหัง สุขิโต โหมิ โหมิ
อะเวโร
โหมิ
อัพยาปัชโฌ
โหมิ
อะนีโฆ
โหมิ
สุขีอัตตานัง ปะริหารามิ สัพเพสัตตา สุขิตา
โหนตุ
สัพเพสัตตา อเวรา
โหนตุ
สัพเพสัตตา อัพยาปัชฌา โหนตุ สัพเพสัตตา อนีฆา โหนตุ สัพเพสัตตา สุขีอัตตานัง ปะริหา
รันตุ
สัพเพสัตตา สัพพะทุกขา ปะมุจจันตุ สัพเพสัตตา ลัทธสัมปัตติโต นะ วิคัจฉันตุ สัพเพสัตตา กัมมัสสกา กัมมะทายาทา กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรณา ยังกัมมัง กะริสสันติ กัลยาณัง วา ปาปะกัง วา ตัสสะ ทายะทา ภะวิสสันติ สัพเพสัตตา สทา โหนตุ อเวรา สุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่
กันและกันเลย
จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กะตัง ปุญญัง พลัง มัยหัง สัพเพ ภาคี ภวันตุ เต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเทอญ อิทัง เม ทานัง ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย ขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศ
ผลบุญกุศลแผ่ไปในไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คุณเคยร่วมงานการกุศลหลาย ส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้ทั่วทุกตัวตน ขอกุศลผลกรรมที่ทำนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน จงสำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทตน ที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สรรพสัตว์ทั่วทุกหัวหน้าเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา พ้นจากทุกข์ประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเทอญ
น้อมอุทิศแผ่เมตตาแก่สัตว์ทั่วโลกา บรรดามีชีวิต สัตว์ทั้งหลายอย่าผูกเวรที่เที่ยวเข็ญตอบสนอง สัตว์ทั้งหลายอย่าคิดข้องจิตหม่นหมองเบียดเบียนกัน สัตว์ทั้งหลายจงพ้นทุกข์ประสบสุขเกษมสันต์ ทุกชีวิตมีจิตมั่น เมตตากันนิรันดร์เทอญ พุทโธ อะระหัง พุทธังรักษา มนุษย์ทั้งหลาย
คิดร้ายต่อข้าน้ำตาสูญเปล่า สังฆโม อะระหัง ธัมมังรักษา มนุษย์ทั้งหลายคิดร้ายต่อข้าน้ำตาสูญเปล่า สังโฆ อะระหัง สังฆังรักษา ภูตผีปีศาจมารร้ายคิดร้ายต่อข้าน้ำตาสูญเปล่า พุทธบูชา
พุทธบูชามหาปัญโญ สังฆบูชามหาโภควโห พุทธังธัมมังสังฆัง ยาวะนานังสรณังคัจฉามิ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ